ทางสื่อสัมพันธ์ก็เรียกกันว่าแฟนสมยังขาดคู่ชื่อชื่นทอนใจสะอื้นตกกลางคืนไรแฟนต่างเพศต่างเขตต่างแดนใครอยากเป็นแฟนสมก็แสนยินดีตั้งใจรับสมัครสาวโสดอยู่คนเดียวเปลี่ยวโดดละลูกผัวยังไม่มีชมนางสงสารโสภีอายุเจ็ดสิบปีความรู้มีปานกลาง
โอ้ยยายเจ็ดสิบสี่ยาย
นิสัยของเธอไม่เย่อหยิ่งทำอะไรทำจริงไม่ปล่อยปละละวางติดต่อบอกนางน้องนางติดต่อบอกนางน้องนางส่งถึงบริการกลางชมทางสื่อสัมพันธ์
แปดสิบสี่แล้ว
แฟนแฟนแฟนอยู่คนละแดนก็เป็นแฟนผูกพันเล่นเฟซเล่นไลน์หากันเอ้าเล่นเฟซเล่นไลน์เป็นเพื่อนกันและทางสื่อสัมพันธ์ก็เรียกกันว่าแฟนอัตเตเว
สิบสี่แล้วเด้อ
คนไหนตบมือขอให้ถูกหวยงวดหน้า ใครนั่งทำมืออ้าอ้าให้ถูกงวดต่อไป ใครนั่งเฉยไม่ทำอะไรซื้อเฉียดไปเฉียดมาซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะคะ <laughs> เอาตบตามหลังตบตามหลังเออทันทันยังทันอยู่ยังทันอยู่
หมดทุกคนเลย
เออฉันบอกฉันบอกเขายังงี้ทุกบ้านแหละ
เจ้ามือหนี
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้หน่อย
จ้ะ ว่าไงจ๊ะคุณแม่จ๋า
แปดสิบสี่
โอ้แปดทิปอู้ได้รางวัลโอ้ยได้เงินเดือนแปดร้อยเลยเลยงั้น
จ้า
นานเงินเดือนเขาจะขึ้นให้เรื่อยๆเด้อแม่เด้อเดี๋ยวก็เก้าร้อยถึงพันนู่นน่ะ พอได้เงินเดือนถึงพันอีกนานขั้นเขายังจีบรรจุให้เด้อ
ว้า
จ้ะ
อ้าวเขามีบรรจุแล้วนี่ บรรจุเป็นข้าราชการนี่
บอสเลาะกำแพงวัดหมดละเว้ย ไอ้มึงก็เลยมารุ่นนี้จะไปเป็นครูไหน
ไอ้ฉัน ไอ้ฉันเห็นว่าบรรจุก็นึกว่าแต่จีบรรจุคือครูสุภาพรก็จีได้มาเล่นแกบุญให้แกเบิ่ง
บอ
แกนี่
ก็อีกนานคันก็ยังว่า
อยู่บ้านเด้ออยู่บ้านกระเบียงไม่ใช่อยู่บ้านทั้งโลกอยู่บ้านกระเบียง
โอ้อยู่บ้านกระเบื้อง
อยู่
จ้า
จะอยู่บ้านกระเบื้องยังไง
เออ อยู่ไหน
ก็ฟังแกดีๆไปแล้วแกอยู่บ้านกระเบียง
โอ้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 คนละบ้านนี้นี่
จ้ะ
คนละบ้าน
โอ้กระเบื้องข้ากระเบียงอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาฟังจากสุนทรน้อย ปักธงชัย ไหไม่ค่อยยีนะครับ มาฟังในผลงานเพลง
พูดพอปตาเห็นเนาะแกนี่
อันนี้หมายความว่าจริงด้วยกัน <laughs> แม่ขอมาในเพลง
กราบเท้าย่าโม
กราบเท้าย่าโม
เดี๋ยวกราบเท้าย่าโมเดี๋ยวจะให้น้องสายนาทีเป็นคนร้องให้ฟังเดี๋ยวสุนทรร้องหลานสาวย่าโมก่อนนะย่าเนาะ
สุ สันนาที จ้ะ
ขอเพลงแล้วร้องเพลงต่อ
อ้าวยามียาโมคือกัน
ย่าโมคือกัน
จ้ะอ่า
ขอเพลงแล้วเล่นเพลงต่อด้วยลูกเด้อ
จ้า
อ่า นะครับ
อ่ะเอาอีกสักเพลงกันแล้วกัน
จ้ะ
ขอเพลงโคราชต่อ
คอ ย เป็นหลานย่าโม อยู่เมืองโคราชสุโข ไม่ใหญ่โต แต่ก็พอตัว พี่มา จากกรุงอย่าทำมัวสัว จะรักกันต้องวางตัว ให้ดี
เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไกลเพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดแปลวไม่สิ้นศพหน้าจูบดินเบื้องบาทย่าตรง คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพพังอาจคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชนใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม แต่เล็กจนโตเห็นยาตระงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยันจะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม แต่เล็กจนโตเห็นยาตระงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหนจะขอทนไป บ่ยัน